วิธีการบำรุงต้นไม้ที่ออกดอกออกผลและเป็นพืชไร่ เราจะดูแลบำรุงต้นไม้ด้วยปุ๋ยของ Join&Coin ได้อย่างไร พืชประเภทพวกนี้นะครับเป็นพืชที่มีอายุที่สั้น เมื่อเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วก็จะโละทิ้งครับเพื่อจะปลูกใหม่มันไม่สามารถที่จะผลิตลูกคราวที่2คราวที่3คราวที่4ได้ยกตัวอย่างเช่นพวกข้าวพวกอ้อยพวกมันสำปะหลังอะไรพวกนี้ปลูก1ครั้งเก็บเกี่ยว1ครั้งเริ่มต้นใหม่ปลูก1ครั้งเก็บเกี่ยว1ครั้งเริ่มต้นใหม่แบบนี้ถ้าเป็นกรณีนี้นะฮะผมแนะนำว่าเราจะต้องเริ่มฤดูกาลด้วยตั้งแต่การปรับสภาพดินเลยนะครับพอช่วงเวลาที่เราไถที่จะทำคันทำเทือกเตรียมดินแนะนำว่าก่อนที่เราจะลงต้นพันธุ์เนี่ยประมาณสัก 15-30 วันเนี่ยเราจำเป็นต้องหว่านปุ๋ยเม็ด JC 3นะครับ2กระสอบต่อ1ไร่อันนี้คือสำคัญมากๆนะครับทุกๆครั้งที่เปลี่ยนผลัดเปลี่ยนฤดูกาลควรจะปรับสภาพดินด้วยวิธีการนี้ถามว่าทำไมล่ะก็อย่างที่ผมบอกไปครับว่าต้นไม้เหล่านี้เป็นพืชอายุสั้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไปหว่านตอนที่มันเริ่มมียอดเริ่มมีใบอาจจะมีปุ๋ยไม่ทันให้ต้นไม้ได้กินเพราะฉะนั้นเราเริ่มตั้งแต่ตอนเตรียมดินเลยนะครับปรับโครงสร้างดินให้เรียบร้อยเพื่อทำให้ดินเนี่ยมันมีความอุดมสมบูรณ์เหมาะสมกับการที่ต้นไม้จะเจริญเติบโตได้เราจะใช้ปุ๋ย JC 3ครับเพราะว่าปุ๋ย JC 3มีคุณสมบัติในการปรับโครงสร้างดินด้วยนะครับหว่านไปเลยครับ 15-30 วันหลังจากครบ 15-30 วันแล้วทีนี้เราก็ลงต้นพันธุ์ได้เลยครับอาจจะหว่านเป็นข้าวอาจจะลงเป็นท่อนมันอาจจะลงเป็นท่อนอ้อยท่อนข้าวโพดอะไรก็แล้วแต่ครับช่วงเวลานี้ยังไม่ต้องทำอะไรมันนะฮะเพราะต้นมันจะไม่กินปุ๋ยในดินมันจะกินปุ๋ยเมล็ดพันธุ์หรือท่อนพันธุ์ของมันนะครับในนั้นมันมีแป้งครับมันก็จะกินสารอาหารในนั้นแหละจนกว่ามันจะอายุเริ่มแตกยอดใบใหม่ถ้าเป็นข้าวก็18วันอะไรประมาณนี้มันก็จะเริ่มกินปุ๋ยทางดินช่วงเวลานี้เองครับเราจะหว่านปุ๋ยเม็ดอีก1รอบครับทีนี้ไม่ต้องใช้2กระสอบต่อไร่แล้วฮะใช้แค่1กระสอบต่อไร่หว่านไปเลยครับเพื่อส่งเสริมทำให้ธาตุอาหารที่อยู่ในดินเนี่ยมันมีมากเพียงพอที่จะให้ต้นไม้พวกนี้กินอย่างที่ผมบอกไปครับว่าต้นไม้พวกนี้มันกินปุ๋ยเก่งมากเพราะฉะนั้นปุ๋ยเม็ดอย่างเดียวไม่พอครับเราต้องเพิ่มปุ๋ยน้ำให้มันด้วยปุ๋ยน้ำ JC 301นะครับบวกฮิวถ้าเกิดใครอยากจะ full set เต็ม steam เพิ่ม plus 1 เข้าไปฉีดพ่นทุกๆ 5-7 วันต่อ 1 ครั้ง แล้วทุกๆ 1 เดือนนะครับใส่แอคมี่เข้าไปด้วยเพื่อป้องกันเชื้อโรคเชื้อราทำแบบนี้ไปครับวนไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆครับเราจะเห็นถึงความแตกต่างเลยถ้าเกิดว่าใครใช้แบบนี้แล้วยังไม่เห็นความแตกต่างนั่นหมายความว่าที่ดินของเราอาจจะเป็นที่ดินที่ยังไม่อุดมสมบูรณ์ลูกค้าของผมมักจะมีประสบการณ์แบบนี้ถ้าเกิดว่าเขาใช้ปุ๋ย Join&Coin ในช่วงเวลาที่ ไม่ใช่เวลาเตรียมดิน คืออาจจะลงแปลงไว้แล้วลงพืชไว้แล้วแล้วเพิ่งเอาไปใส่ มักจะมีปัญหานี้นะครับ เพราะว่าแปลงนั้นยังไม่เคยผ่านการปรับสภาพดิน มันอาจจะต้องใช้ระยะเวลาครับ มันไม่ได้เกี่ยวว่าปุ๋ยไม่ดีนะครับ แต่มันเกี่ยวว่าดินของเราเนี่ยที่ส่งผลทำให้รากของต้นไม้กินปุ๋ยได้ไม่ดี อย่าโทษปุ๋ยนะฮะโทษดินของเราแหละครับ ผมถึงบอกตั้งแต่ต้นคลิปแล้วครับว่าการปรับโครงสร้างดินด้วยปุ๋ย JC 633 2 กระสอบต่อ 1 ไร่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของพืชไร่อ่ะต่อครับนอกเรื่องไปเยอะ ในช่วงเวลาที่เรากำลังบำรุงต้นให้มันเติบโตเนี่ยก็ฉีดพ่นบ่อยๆครับ ยิ่งบ่อยเท่าไหร่ยิ่งดี ยิ่งบ่อยเท่าไหร่เราจะเห็นผลที่ชัดเจน แล้วก็ต้นไม้ก็จะเติบโตได้ยิ่งขึ้นช่วงเวลานี้นะฮะต้นไม้เหล่านี้จะกินปุ๋ยทางใบเก่งกว่าปุ๋ยทางรากซะอีกนะครับยิ่งถ้าเกิดว่าดินบ้านใครไม่ค่อยดี ดินบ้านใครไม่ได้ถูกปรับสภาพโครงสร้างดินตั้งแต่แรก ต้องยิ่งใช้ปุ๋ยน้ำบ่อยๆหว่านปุ๋ยเม็ดไปแล้วยังไม่เห็นผลต้องใช้ปุ๋ยน้ำบ่อยๆ เพื่อไม่ให้เกิดการขาดสารอาหารของต้นไม้ ลงไปเลยครับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลย หลังจากนั้นครับเราต้องวางแผนแล้วครับว่าต้นไม้ที่เรากำลังปลูกเนี่ยมันเริ่มออกดอกออกผลเมื่อไหร่สมมติว่าเอ้ยเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยมันออกดอกออกผลละเดือนนี้เราต้องเร่งบำรุงแล้วครับบำรุงด้วยการหว่านปุ๋ยเม็ด JC 3 1 กระสอบต่อ 1 ไร่ครับแล้วก็ฉีดพ่นปุ๋ยน้ำแต่อันนี้เราไม่ได้ใช้แบบบำรุงต้นแล้วนะฮะเราจะใช้แบบบำรุงดอกผล เปลี่ยนจาก 301 เป็น F+ เปลี่ยนจาก plus 1 เป็น plus 2 หิวใส่เหมือนเดิมครับแอคมี่ใช้เหมือนเดิมฮะฉีดพ่นเช่นเดิมครับเหมือนเดิมเลยแต่เราจะเว้นช่วงตอนที่มันออกดอกครับข้าวออกดอกข้าวโพดออกดอกช่วงเวลานี้งดทั้งหมดเลยเพราะว่าการฉีดพ่นปุ๋ยน้ำลงไปเนี่ยมันจะทำให้เกิดการรบกวนการผสมเกสรของต้นไม้มันอาจจะทำให้ฝักของเราเนี่ยฝ่อได้นะฮะอย่าว่าแต่ปุ๋ยน้ำเลยขนาดฝนตกใส่เนี่ยยังมีผลเลยจริงไหมนั่นคือน้ำเปล่าๆนะแต่เนี่ยคือปุ๋ยเพราะฉะนั้นงดเลยครับตอนช่วงผสมเกสรงดให้ปุ๋ยเลยเราจะไปให้ปุ๋ยอีกครั้งหนึ่งตอนที่มันผสมเกสรเสร็จแล้วติดรวงติดลูกเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็ฉีดพ่นปุ๋ย F พัดพัด2ฮิวอะไรได้ตามปกติเลยครับฉีดพ่นจนไปถึงการเก็บเกี่ยวนั่นแหละฮะยิ่งฉีดพ่นเยอะผลผลิตในอนาคตมันก็จะยิ่งเยอะยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมครับพืชประเภทนี้มันกินปุ๋ยเก่งเราจึงจำเป็นต้องเน้นปุ๋ยน้ำให้ทางใบเป็นพิเศษส่วนปุ๋ยเม็ดครับเราจะใช้ประมาณ4กระสอบต่อ1ไร่อันนี้คือ full set เต็ม steam แต่ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะฮะว่าเพื่อนๆอยากจะได้เป้าหมายขนาดไหนถ้าเกิดเป็นผมผมก็จะใช้ในรูปแบบนี้แหละส่วนเหตุผลที่ว่าใช้แล้วต้นไม้เรายังเห็นผลไม่ชัดเลยใส่ไปแล้ว15วันยังไม่เห็นผลเลยมันเกิดจากอะไรเดี๋ยวคลิปหน้าผมมาเล่าเรื่องนี้กันสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะใครที่เห็นว่าคลิปวิดีโอของผมมีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วพบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ